สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID ไปได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะถ้าเห็นไพ่ลายนะครับให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับดวงของคุณ ไพ่ใบแรกของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือไพ่ราชินีถือดาบ7เหรียญนะครับ คิงถือไม้ The Star ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนคือ Three of Swords อิทธิพลของจิตใต้สำนึกของเขากันต่อเลยนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ The Hierophant นะครับ Hierophant แล้วก็ไพ่10เหรียญ King ถือถ้วย ไพ่ Strength ไพ่ใบสุดท้ายคือ Five of Wands อิทธิพลใต้สำรับ The Hangman นะครับ นับแต่พลังงานด้านบวกนะสำหรับชาวเมถุน เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางของไพ่เป็นเช่นไรขอจัดเรียงไพ่สักครู่นะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่คิงถือไม้อันนี้คือหลายคนอาจจะดิวอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับสำหรับชาวเมถุนเนาะอาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารกับราชาถือไม้นั่นเองอิทธิพลของไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะของตัวตนของความรู้สึกของเขาเนี่ย ค่อนข้างเขาจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เป็น passion ที่แบบรุนแรงกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะเขาอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนกับบริหารเสน่ห์ในเรื่องของตัวตนของตัวเขาเองมากขึ้นหรือเขาอาจจะอยากให้คุณมาเติมเต็มในเรื่องของ passion ให้กับตัวคุณมากขึ้นด้วยเพราะว่าอิทธิพลของไพ่คิงถือไม้แปลว่าคือเป็นผู้ที่มี passion กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อยากได้รับอยากจะเติมเต็มและก็อยากจะเป็นผู้ให้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่บอกโดยเฉพาะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มของการที่มีอารมณ์ความรู้สึกกับ passion ที่ตอบโจทย์กับกันและกันสำหรับตัวคุณมากด้วยเช่นกันนะครับแต่อยากจะบอกว่าการที่เขามี passion ที่สูงแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบมีอารมณ์ของการต่อต้านของกันและกันบ้างอันนี้ก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะครับ เพราะว่า passion มันก็เหมือนไฟอะครับเพราะมันเป็นธาตุไฟด้วยมันแปลว่าแบบอะไรที่แบบค่อนข้างต้องการที่แบบรุนแรงอะสุดท้ายอะมันก็อาจจะเกิดความคาดหวังมันอาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เขาคาดหวังก็ได้ทำให้มันเกิดปัญหาเกิดความรู้สึกสิ่งใดๆกับตัวคุณค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่มีความกดดันของกันและกันได้ด้วยเช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้น คิงถือไม้เนี่ยค่อนข้างดีนะแปลว่าคุณกับเขาอะมี passion ต่อกันนะครับแต่แค่ตอบสนองกันคนละอย่างคนละแบบแน่นอนเลยเพราะว่ามันเกิดราชินีถือ ดาบเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างาม ราชินีธาตุลมนะครับเป็นธาตุเดียวกับคุณเนี่ย คนที่ติดต่อสานสัมพันธ์เนี่ยแต่คนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอีโก้ค่อนข้างเยอะนะ ยอมหักไม่ยอมงอแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เถนตรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะพร้อมบวกกับเรา โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าผู้ชายมาฟังเนี่ยผู้หญิงอาจจะบวกกับเราได้เยอะ แต่ ถ้าเกิดผู้หญิงมาฟังก็แปลว่าอาจจะเป็นตัวเรานั่นแหละที่เราจะอาจจะมีในเรื่องของ passion กับสิ่งต่างๆที่กับเขาอะค่อนข้างแบบมีความคาดหวัง นะครับแล้วก็มีอารมณ์มีความรู้สึกในเรื่องของการตัดสิน กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกคุณมีความเฉลียวฉลาดทันผู้ชายนะถ้าผู้หญิงมาฟังแต่ถ้าผู้ชายมาฟังแปลว่าผู้หญิงเขาอ่านเกมทันคุณนะ ประมาณนี้เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความกดดัน ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ของการกดดันกับคู่ครองคนรักมันมีไพ่เดอะแฮงแมนเกิดขึ้น การที่คุณเป็นราชินีถือดาบมันทำให้เขารู้สึกกดดัน การเป็นราชินีถือดาบเป็นยังไงมันไม่ดีหรอ จริงๆมันก็ถือกับว่าไม่เอาง่ายๆเรื่องถ้าเป็นเรื่องความรักมันไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของสิ่งอื่นๆยังมีเรื่องที่ดีกว่าแต่เรื่องความรักมันอาจจะดีแต่น้อยหน่อยคือตรงที่ว่า มีความรู้สึกที่เด็ดขาดมีความรู้สึกที่ไม่ยอมมีความรู้สึกที่รักอิสระรู้สึกว่าแบบ เป็นผู้หญิงที่เก่งกว่าผู้ชายอ่ะ ก็อย่างที่บอกอ่านเกมทันเนี่ยมันทำให้ผู้ชายรู้สึกเหมือนแบบ สิงโตที่ตกจากอำนาจอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นดังนั้นแล้วอ่ะ สิงโตอ่ะคุณต้องไปศึกษาดูอันนี้คืออยากจะเปรียบให้ฟังว่าผู้ชายอ่ะในทางไพ่เนี่ยยิปซีเนี่ยเขาเปรียบเสมือนเป็นสิงโตจริงๆเนี่ยไพ่สเตนนี่แหละ มันบ่งบอกได้ดีเลยอันนี้มันเป็นธีมเวทมนต์เขาเลยพยายามทำให้ผู้หญิงคนนี้กำลังจับปากมังกรมังกรในที่เนี่ยก็คือผู้ชายนะครับในทางจีนเนี่ยมังกรคือผู้ชายหงส์คือผู้หญิงส่วนถ้ามันเป็นในทางฝรั่งนะครับยุโรปเนี่ย คือผมไม่แน่ใจแต่นี่มันธีมเวทมนต์เนาะธีมแม่มดไงมันก็เลยอาจจะแสดงออกว่าตรงเนี้ยสัตว์โบราณเนี่ยนะครับคือผู้ชายส่วนคุณคือผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยไปลูบปาก สิงโตไปลูบปากมังกรเนี่ยแปลว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเก่งนะ อ่านเกมผู้ชายทันตามผู้ชายทันค่อนข้างมีไหวพริบมีปฏิภาณเข้ากับชาวเมถุนดีเลยเพราะชาวเมถุนเนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวคือดาวแห่งสติปัญญานะครับไหวพริบปฏิภาณมีหลักจิตวิทยามีการอ่านคนออกมีการเหมือนมีเซนส์อ่อนๆในสำหรับบางคนถึงเซนส์แรงเลยแล้วแต่ในดวงชะตาของแต่ละบุคคลแต่โดยภาพรวมแล้วชาวเมถุนจะมีจิตสังหรณ์มีความรู้สึกที่มีความลึกซึ้งอยู่นะครับเข้าถึงธรรมะอารมณ์ได้เก่งดังนั้นแล้วเนี่ยคุณเข้าใจในหลักสิ่งต่างๆตรงนี้เพียงแต่บางทีแล้วอ่ะการเป็นราชินีถือดาบเนี่ยเป็นการสะกดข่มผู้ชายจนเกินไปนะครับแล้วอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทำให้ผู้ชายอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบ เหมือนสิงโตที่หมดอำนาจ นะครับคือคุณจะเอาสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยคือที่มีกรอบจารีตประเพณีและวัฒนธรรม มาตัดสินตรงนี้ไม่ได้เพราะอารมณ์ความรู้สึกมันอยู่เหนือ มันอยู่นอกกรอบกับกฎหมายกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆเหล่านี้กับในเรื่องของการมีปัญหาประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้คุณสะกดข่มกับคู่ครองคนรักจนเกินไปมันมีภาวะอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบมีสิ่งต่างๆที่ต้องอึดอัดใจจากแฮงแมนนะครับเขามีอารมณ์มีความรู้สึกแฮงแมนเนาะ เพราะผมเข้าใจว่าคุณก็อึดอัดเหมือนกันนะไพ่อาจจะสลับกันได้เหมือนกัน อิทธิพลของราชินีถือดาบปรากฏมาเพราะอะไร นี่เลยเป็นจุดประเด็นจากไพ่สามดาบ สามดาบคือความผิดหวังสามดาบคือปัญหาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคือเอางี้ราชินีถือดาบปรากฏขึ้นมามันทำให้บอกเกิดแห่งปัญหาตรงนี้เลยนะครับราชินีถือดาบเราพักไว้เรารู้แล้ว ปัญหามันเกิดจากที่ว่าคุณเป็นราชินีถือดาบเพราะ คุณเกิดความผิดหวังไพ่สามดาบมันคือปัญหาที่คุณเองอาจจะมีความเสียใจมีความรู้สึกที่เหมือนแบบไม่ชัดเจนความรู้สึกที่มีความ แตกหักกันนะครับบางทีอาจจะมีการจบเลิกลากันได้เพราะว่ามี Five of Wands พร้อมกับ Three of Swords มันเป็นภาวะของความผิดหวังความเสียใจความรู้สึกที่ถูกหักหลังความรู้สึกที่มีปัญหาความรู้สึกที่มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาแล้วห้องนี้ไม่มีใครอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะทะเลาะกัน มีความบาดหมางใจกันมีความคิดที่สวนทางกันมีความรู้สึกที่อยากได้คำตอบ นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ห้าไม้หมายถึงการมีปัญหากันแล้วจนทำให้เกิดในลักษณะของความผิดหวังการแตกแยกกันมีการจบบางคนเลิกลากันบางคนอาจจะไม่ได้จบแต่มันเป็นภาวะของความห่างไกลกันเพราะว่ามันเกิดภาวะของความกดดันกันถึงขีดสุดแล้วจึงทำให้เกิดระเบิดอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องต่อสู้เหมือนพ่อหมดแม่หมดทั้งหมด5คนมาต่อสู้กันมันเป็นตัวแทนแห่งความ ขัดแย้งนะครับแล้วก็รามบานปลายไปจนถึงขั้นขีดสุดคือจบเลิกลากันไปแบบนี้เป็นต้นผิดหวังแบบนี้เป็นต้นแต่อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดบางทีคุณก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วทำยังไงถึงอยากจะให้หยุดยั้งตรงนี้ได้คือไพ่บอกว่าเขาเป็นราชาถือไม้คุณเป็นราชินีถือดาบสองใบนี้มันมีความไม่เท่าเทียมกันตรงที่ว่าราชาถือไม้เขาก็ต้องการความเป็น สัญชาตญาณของมนุษย์ผู้ชายส่วนคุณก็ทำเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ผู้หญิงนะครับแล้วมันมีการปะทะกันตรงที่ว่าต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ความรู้สึกของอีโก้ระหว่างกันและกันมากจนเกินไปจุดกึ่งกลางของคุณกับเขาก็คือการเรียนรู้การปรับ The Hierophant The Hierophant บอกว่า เป็นการที่คุณจะต้องเข้าใจในหลักธรรมหลักไม่ต้องหลักธรรมหลักความรู้สึกของสิ่งที่เป็นก็คือคุณควรเอาใจเขาไปใส่ใจเรา นะครับมันเป็นอะไรสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วคุณจะได้คำตอบใครที่เข้าใจก่อนคุณจะได้คำตอบก่อนแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจคุณก็จะไม่ได้รับคำตอบนั้นเลยเพราะคุณไม่ได้เรียนรู้คุณไม่ได้ฝึกในเรื่องของทักษะความรู้สึกการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับที่แท้จริง อิทธิพลของไพ่ The Hierophant แปลว่าคุณต้องพยายามหรือบางทีคุณต้องนั่งสมาธิคุณต้องพยายามเรียนรู้คุณต้องพยายามปรับรูปแบบความรักความสัมพันธ์คุณต้องรู้จักอดทนและรอคอยนะครับ Seven of Pentacles Seven of Pentacles คือไพ่ของการอดทนการรอคอยเห็นไหมเขาอยากจะให้คุณอดทนรอคอยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังใช้เวทมนต์กับการกลั่นน้ำเวทมนต์ลงมาทีละหยดทีละหยดให้เต็มแก้วตอนนี้มันอยู่ในครึ่งอ่างอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยแต่ถ้าราชินีถือดาบหลักอิสระฉันต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ คุณบอกว่าคุณต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้นี่คือสิ่งที่คุณเป็นทำให้เขารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันเป็นจุดประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆนะครับมันทำให้ความรู้สึกของเขาเลยเขาที่เขาบอกว่าคุณไม่เข้าใจเขาเลย อะไรประมาณนี้นะครับตามจริงคุณบอกว่าคุณเข้าใจเขาหมดแหละอ่านไส้อ่านพุงเขาได้หมดแหละจริง คุณอ่านไส้อ่านพุงเขาได้แต่นั่นมันคืออารมณ์ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาแต่คุณไม่ได้เข้าใจในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการ หรือบางทีคุณอาจจะเข้าใจแต่คุณมีอารมณ์มีความรู้สึกเนี่ยเพราะราชินีธาตุลมคือใช้อารมณ์ในเรื่องการตัดสินเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับคุณถูกต้องนะผมไม่ได้ว่าคุณผิดนะคุณถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจกับคนฟังคนฟังมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกว่ารอไม่ได้หรอ ทำไมรอไม่ได้แต่บางทีอาจจะมีคอมเมนต์ว่าโห หนูรอมานานแล้วกับคำตอบแต่เขาก็ไม่ชัดเจนสักทีอันนี้ก็โอเคคุณก็ลง ตัดสินใจทำเลยแล้วกันเนาะประมาณนั้นเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างเซนซิทีฟนะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบดูบัลลังก์ยังเอียงเลยมันแปลว่าเขายังมีความรู้สึกอ่อนไหวเซนซิทีฟกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเขากำลังเยียวยาตัวเองเขากำลังแบบฟื้นฟูตัวเองอยู่จากไพ่ The Star ไพ่ The Star มาบอกว่าเขากำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่เขากำลังแบบพยายามมองในมุมบวกที่สุดให้ได้แล้วก็พยายามจะเหมือนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจนอย่างที่คุณต้องการเพียงแต่ถ้าเกิดคุณอดทนคุณรอคอยได้อย่าง7เหรียญนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะเพราะไพ่มันแสดงออกมาแบบนี้ผมมีหน้าที่อ่านไม่ได้ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเนาะอาจจะใช้ความรู้สึกของตัวเองกับการอ่านไพ่แต่ไม่ได้เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักใช้ไพ่เป็นหลักแล้วเอาความรู้สึกของเราที่จับจากไพ่มาพูดให้ฟังประมาณนี้มันอาจจะมีความรู้สึกที่มีอะไรที่อยากจะปลดปล่อยอยากจะปล่อยวางอยากจะให้มันค่อยเป็นค่อยไปอยากจะมีความสุขอยากจะมีความหวังอยากจะให้คุณเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งมันมีไพ่10เหรียญมาเขาปรารถนาที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กันได้เพียงแต่ถ้าเกิดคุณใช้เวลากับการมองนะครับการเข้าใจการเรียนรู้การปรับการที่แบบมีอะไรที่มันเกิดความสมดุลระหว่างกันและกันให้มากขึ้น The Star จริงๆมันไม่ใช่ไพ่ของความสมดุลเท่าไหร่หรอกนะแต่ผมคิดว่ามันก็คือความสมดุลเหมือนกันเพราะผู้หญิงคนนี้กำลังถ่ายเทน้ำออกจากร่างกาย เขาบอกว่าอยากจะให้คุณเข้าใจ อยากจะให้คุณยอมรับอยากให้คุณปรับอยากให้คุณแบบเรียนรู้แต่อาจจะมีคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายว่า ปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วอาจจะเป็นเขานั่นแหละที่ไม่ปรับมันอาจจะเป็นไพ่สลับกันได้ไงอย่างที่บอกกันนะครับแบบนั้นก็ได้แต่ในความรู้สึกนะ คือบางทีอ่ะ การที่คุณตัดสินแบบเนี้ย ผมเข้าใจนะว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาบอกว่าเขาอยากปรับแต่สิ่งที่เขาปรับนะแต่เราแทบมองไม่เห็นเลย จริงๆเขาบอกว่าเขาปรับเขาทำดีที่สุดแล้วแต่ในความรู้สึกของคุณนะคุณอาจจะรู้สึกว่าแค่นี้เหรอสิ่งที่คุณปรับได้มีแค่นี้เหรอ ในความรู้สึกของเขากับคุณมันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมครับประมาณนี้เนาะอันนี้ในมุมของเขาเขาก็คิดแบบนี้แหละดังนั้นเนี่ยคือความสุขความสมหวังมันยังมีนะเพียงแต่คุณต้องทำสมดุลให้ได้คุณต้องรอคอยให้ได้คุณต้องอดทนให้ได้คุณต้องละทิ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนอย่าเพิ่งเอาทุกอย่างมาเป็นอารมณ์มาเป็นความรู้สึกถ้าเรายังอยากให้ทุกอย่างมันกลับมามีความสุขความสมหวังจาก10เหรียญน่ะคุณก็ต้องใช้เวลากับการเยียวยาภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ทุกอย่างให้มันเกิดความชัดเจนในลักษณะของการที่แบบค่อยเป็นค่อยไปที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับเหมือนเขาแบบอยากจะให้คุณไว้หน้ากับเขาบ้างในเรื่องของการคิดการตัดสินใจถึงแม้เขาอาจจะเป็นคนผิดหรือเขาอาจจะทำอะไรไม่โอเคกับคุณแต่เขาก็รู้สึกรักคุณเข้าใจคุณอยากจะให้คุณ มีความสุขความสมหวังกับเขาเหมือนกันเนาะอันนี้ตามไพ่บอกแบบนี้นะครับคุณก็ลองเอา หลักพิจารณาจากไพ่เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้เอาเท่าที่คุณน่ะทำได้เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ